นี้ก็ได้ไปเอาของฝากนะครับผม ของฝากมาจาก บ้าน หน่อไม้นะครับหน่อไม้ดูดูพี่น้องหน่อไม้ใหญ่ๆเลย ไม้ขาวโอ้ย สุดยอดเลยครับ ขอขอบคุณนะครับพี่สาว แล้วก็ หลานๆ ที่ฝากหน่อไม้มาให้กิน นะครับ นี่ยอดใหญ่ๆเลย ดูพี่น้อง นี่เราก็จะมา ต้ม หรือว่าจะต้มจะแกงโอ้โหพี่น้อง พี่น้อง พี่น้องเบิ้งพี่น้อง พี่น้องเบิ้งโอ้โห นี่ โคตรใหญ่เลยพี่น้องเลย สองหน่อนี่ อ้าตัวพี่น้อง มันสิล้มหมอบ่บัดเนี่ย ใหญ่ขนาด ใหญ่มากมายเลย ใหญ่อีหลีอีหลอหน่อไม้ วันนี้เราก็สิมา อันนั้นนี่ แล้วก็สิมาปอก เฮ็ดจั่งซี้แล้วก็ต้ม ต้มจ้ำแจ่วนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย น้ำพริก กะปินี่ก็โอ้ยสุดยอดเลยนะครับ หรือว่าสิตำ ตำแจ่วก็ได้พี่น้องเอ้ย จากยอดก็เพิ่นฝากมาให้เนาะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้ายอดพี่น้องเอ้ย เก้ายอดมีแต่ยอดใหญ่ๆป้าดนี่สองยอดนี่ สองยอดนี่ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย สองยอดนี่สุดยอดเลย มีแต่หน่อไม้ขาวเด้อพี่น้อง นี่ อืมไปเอากินนี่ พี่น้องกันเองนี่แหละมาแต่บ้านเนาะ เอื้อยกับพี่อ้ายก็เลยหลานๆเพิ่น เห็นว่าจมโอ้อยากกินหน่อไม้เด้ว่านี่ อันนี้ยะนางอันนี้ ใบยะนางเอามาแต่บ้าน เอายะนางให้พร้อม ก็สิได้แกงแต่ว่า บ่าวอุดรก็สิบ่แกงพี่น้องเอ้ยต้ม ต้มแล้วก็ อืมเฮ็ดแจ่ว น้ำพริกกะปิก็ได้ป๊าดแต่ว่ากินนี่สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่ อืม ขอขอบคุณขอบใจเด้อ ทั้งเอื้อยและพี่อ้ายแล้วก็หลานๆอ่า ขอขอบคุณที่ฝากหน่อไม้ มาให้น้องชายกินพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบใจ ไม่เอา เอาบัดนี้เราก็สิมาปอก ปอกเนาะพี่น้อง